สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับผมกับเกมมือถือ Fog 3v3 Battle นะ ผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ สนุกดีเหมือนกันนะ เกมเข้าใจง่ายเกมไม่ใช่เกมเข้าใจยาก เล่นง่ายๆ แล้วก็แมตช์หนึ่งก็ใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดู ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันโผล่อยู่ในโฆษณาหรืออะไรเงี้ยโอ้ยเยอะแยะเหลือเกิน จนบางทีโผล่มาให้แบบรำคาญอ่ะ ผมเข้าใจ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูเว้ย แบบเฮ้ยลองเล่นดูแล้วแม่งติดว่ะ <laughs> นี่นะ มันก็จะมีสายให้คุณเลือกนะ มีสายนักรบ นักเวท นักฆ่า นักยิง หรือว่า support ก็เหมือนคล้ายๆกับเกม ROV นะฮะ ในที่นี้ผมจะมาเล่นตัวนี้ ตัวนักธนู ผมชอบน้องเป็นพิเศษ ตีแรง ตีไกล ตีแล้วรู้สึกว่าน่าจะติด slow ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เลย 3 คน ฝั่งละ3คน แล้วก็จะมีลูกแก้วตรงกลางเนี่ยจะโผล่ออกมาเนี่ย ถ้าใครเก็บได้ครบ10ก่อนคนนั้นก็จะชนะ แล้วก็มี ไอเทมให้กดข้างล่าง
First blood. Double kill. Eliminate.
คือถ้าใครเก็บครบได้10 แต้ม
Ace.
คนนั้นน่าชนะ ฝั่งนั้นชนะ เออ พูดอย่างนั้นดีกว่า
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Ace.
โหมดนี้จะไม่เหมือนโหมดอื่นนะ คือแบบว่า
Eliminate.
เวลาโดนตีแล้วอย่างเงี้ย ผ่านไปสักระยะนึง
Double kill.
เลือดจะรีให้
Triple kill.
แต่ถ้าเป็นอีก2โหมดอะ
Ace.
รู้สึกว่าเลือดน่าจะไม่รีนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะปกติผมเล่นแต่โหมดนี้
Pentakill. Triple kill. Quadra kill.
Pentakill.
นี่นะไอ้ลูกแก้วเราพยายามเก็บไว้เนี่ยปะเลือดก็จะรีเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ของข้างล่างไอ้ที่มีให้เก็บอ่ะ ต้องลองดูเองนะผมก็ไม่ชัวร์ในส่วนนี้
Legendary.
ต้องลองเล่นดู
Ace.
ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บเลือดเก็บพวกสตันอะไรไว้เงี้ยเก็บเอาไว้ที่ตัว
Legendary.
เนี่ยแม่พอครบ10ไปปั๊บ มันก็จะขึ้น
Legendary.
เย็นครับพี่ เนี่ยเวลาก็จะขึ้นนับถอยหลังถอยหลังไปเรื่อย เราแค่ประคองชีวิตเราให้รอดไปก็พอ คราวนี้ก็จบแล้ว เงี้ย นี่ง่าย เป็นเกมที่เข้าใจง่าย เก็บแต้มไปครบ10แค่นั้นเอง นี่เราก็จะมาอีกเกมนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใกล้ อาจจะบอกว่าเอ้ยไหนที่ไกล ได้เปรียบ ไหนที่ใกล้ก็ได้เปรียบแค่ว่าจะเสียเปรียบ มันแล้วแต่ดวง ต้องขออภัยด้วยวันนี้ <laughs> เป็นหวัดนิดหน่อย โอ้ยแรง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  โดนไอ้ตัวนักเวท
Eliminate. Eliminate. Double kill. Eliminate. Triple kill. Double kill.
โอ้ย
Eliminate.
เก็บไปละ เออ ไปไป เอ๊ะไม่ได้ถือไม่ทัน ไม่ได้ ใส่ตีได้ก็บอกยากนิดนึง
Eliminate. Double kill.
ไอ้พวกพุ่มไม้เงี้ยตีๆไปครับเผื่อมี เอ้า หายแล้วหายแล้ว มันได้หมดเลย ใช่ไหม ผมชนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปอีกโหมดนึงนะ โหมดนี้ ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นสายยิง มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ถ้าเจอตัวแบบ ดันเก่งๆอะไรเก่งๆเนี่ย ก็ ไปได้ง่ายๆ ก็เป็นข้อดีข้อเสีย หมวดนี้ก็จะมีคิตตันไอเนี่ยเป็น เหมือน RV อ่ะ เออ แต่ว่าเราเอาตัวแทงป้อมไม่ได้ก็อย่างที่รู้กัน แต่หมวดนี้เลือดมันจะไม่ดี
First blood.
เนี่ยเราต้องตีเป็ดอีก
Double kill. Triple kill.
ใครได้เป็ดไปวะ
Alter initiated.
อืม
Quadra kill.
ไม่มันเอาเป็ดมา กูมีสีแดงได้เลย แต่พูดของมันได้อะ มันได้แล้ว เนี่ยพอตีอะไรที่ไม่ได้ มาเป็นเพื่อนเรา
Pentakill.
ตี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 เจ็บนะเจ็บนะ
Alter initiated. Eliminate.
อ๋อ เจอมันมากลางป้อมเตียงเหรอ
Eliminate. Double kill.
ไม่หรอกไม่หรอก
Legendary.
ตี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  ตีตี
Legendary. Legendary. Alter initiated.
ตายดิเออ ไป
Legendary.
โอ้ เพื่อลืมดูเว้ย
Eliminate.
โหมดนี้ยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแบบว่า
Eliminate.
เวลาตายอ่ะ มันจะนานขึ้น ใจด้วย อู้เสียใจด้วย ไม่สนกูไม่สนมึง
Triple kill. Alter initiated. Quadra kill.
อืม
Eliminate.
หมู
Ace. Double kill. Ace.
โอเคโอเค
Eliminate.
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
Eliminate.
โอ้ย ตีแรงจังเป็ด
Double kill. Alter initiated.
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แล้วไปยิงเลยนะไม่ยิงคนไม่บ้า
Eliminate. Double kill.
เวลายิงไปเรื่อยๆมันจะเก็บ
Triple kill.
แต้มอัลติเมทไว้ อยู่ที่สอง ปุ๊บนั่นนะโอ้โห เฮ้ยอย่าให้มันได้ ฆ่ามัน เวลาแต้มเต็มเราก็จะใช้ อัลติเมทได้
Eliminate.
ได้
Alter initiated.
อ้าวโหวิ่ง
Double kill.
กระตุกแล้วก็
Triple kill.
Quadra kill. Eliminate. Pentakill. Ace.
เออลืมไป ทีเดียวจบแล้ว ก็พลัง เนี่ย คร่าวๆ อันนี้ครับ เออเดี๋ยว มันมีอีกโหมดนึง นี่โหมดนี้ เป็นเหมือนกับ Battle Royale นะ ใคร อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย คนนั้นชนะประมาณนี้ คุณกำลังจะลองมาดูส่วนมากผมเล่นแต่โหมดแรกนะ นี่เรามาลองกัน ว่าเฮ้ยมันมีหลายโหมดที่น่าสนใจนะ มีแผน
First blood. Double kill. Triple kill.
โอ้โหแรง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  อ๋อถ้าไม่ฆ่าให้ตายก็คือ ยังไม่ตายดีใช่ไหม โอ้ยบ้า
Eliminate.
เอื้อล้านกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ขี้โกง เอื้อแตก ดูเหมือนว่า ไอ้ลูกบอล กลมๆเหลืองๆน่าจะเป็นตัวบัฟโจมตีนะ สังเกตนะ เพราะว่า พอไอตัวเมื่อกี้มันลาดค่าได้อะ damage มันแรงกว่าเก่าขึ้นเยอะเลยอะ มันตีผมทีเดียวโอ้โหแทบตาย damage แบบแทบบ้า
Eliminate. Double kill. Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Legendary.
จริงด้วย ฆ่าได้เยอะ ไปเก็บไอตัวเหลืองๆได้เยอะ damage ยิ่งเยอะ
Legendary. Legendary.
เอาแล้วครับ เมื่อกี้เจอพวกยิงแอบเยอะ แอบบ้างแหละ เกือบเกือบ
Legendary. Legendary. Legendary.
เออ เจ็บแล้ว
Legendary.
ใช่จริงด้วย คือถ้าเก็บ ตัวออฟเหลืองๆไปเยอะๆ damage เราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนออฟ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม 3v3 battle นะ ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้ ผมว่าก็เป็นเกมที่สนุกดีนะถ้าแบบไม่คิดอะไรมากเกมก็จบไวด้วย คิดว่าไม่เกินสัก 5 นาทีนะเกม ต่อเกม ก็เป็นเกมที่ฆ่าเวลาที่สนุกดีนะก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆมาลอง ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ